ถ้าพูดถึงจุดหมายปลายทางในการท่องเที่ยวเนี่ยอาเซียนของเราก็ไม่แพ้ใครนะ โดยเฉพาะประเทศไทยของเรานะ
ค่ะ
จากการจัดอันดับของ TripAdvisor เขาก็บอกว่าประเทศไทยรวมไปถึงหลายประเทศในอาเซียน ก็เป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางด้วยค่ะ ผลการจัดอันดับ TripAdvisor Traveler Choice Award ปี สองพันยี่สิบเอ็ด พบว่าเกาะบาหลีในอินโดนีเซีย ติดอันดับหนึ่งใน ยี่สิบ จุดหมายยอดนิยมของโลก กรุงฮานอยของเวียดนามอยู่ในอันดับที่ หก กรุงเทพมหานครอันดับที่ แปด เมืองฮอยอันของเวียดนามติดอันดับที่ สิบเอ็ด เมืองเสียมเรียบของกัมพูชาติดอันดับที่ สิบสอง และจังหวัดภูเก็ตของไทยติดอันดับที่ สิบสี่ ค่ะ บาหลีได้รับการนิยามว่าเป็นโปสการ์ดมีชีวิตและสวรรค์ของอินโดนีเซีย เพราะว่ามีชายหาดที่ขาวบริสุทธิ์และปะการังที่สวยงาม รวมทั้งเป็นเมืองแห่งศิลปะที่มีระบำพื้นเมือง ผ้าบาติกแล้วก็เครื่องเงินให้ได้ชมด้วย ส่วนฮอยอันเป็นเมืองชายฝั่งของเวียดนามที่เป็นตัวอย่างของการอนุรักษ์เมืองท่าสำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในช่วงศตวรรษที่ สิบห้า จนถึง สิบเก้า ได้อย่างดี ผลการจัดอันดับนี้ประมวลจากปริมาณและคุณภาพการรีวิว และการให้คะแนนจากนักท่องเที่ยวทั้งในเรื่องที่พัก ร้านอาหาร แล้วก็กิจกรรมที่ทำขณะท่องเที่ยวในจุดหมายต่างๆทั่วโลก ระหว่างวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผลการจัดอันดับนี้สะท้อนถึงจุดหมายที่นักท่องเที่ยวได้เยี่ยมเยือนในช่วงปีที่แล้ว และสถานที่ที่พวกเขาอยากไประหว่างที่ยังเดินทางไปไหนไม่ได้ เพราะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ นี่แหละค่ะคุณผู้ชมในอาเซียนเนี่ยหลายประเทศรวมถึงไทยหลายที่ทีเดียวนะที่ติดอันดับแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลังโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็เราทั้งสามคนก็อยากไปเที่ยวเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็อาเซียนของเรารวมถึง plus สามด้วยเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เรื่องว่าการมาเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยงามมากมาย ราคาไม่แพงนะคะ แล้วก็ผู้คนเป็นมิตรอีกด้วยค่ะ เมื่อสักครู่นี้มีการระบุไปถึงบาหลี แต่ว่าตอนนี้อินโดนีเซียนะคะ แม้ว่าจะยังไม่มีนักท่องเที่ยวมา เขาก็ยังผลักดันเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่องนะคะคุณผู้ชม มีการเตรียมที่จะผลักดันหมู่เกาะอีกหนึ่งแห่งค่ะ ให้กลายเป็นสัญลักษณ์นะคะ หรือว่าคล้ายๆกับมรดกโลกเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ อุทยานธรณีเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญและโดดเด่นทางธรณีวิทยา ธรรมชาติวิทยา และวัฒนธรรม โดยอินโดนีเซียเองมีอุทยานธรณี สิบห้า แห่ง ที่ได้รับการรับรองจากยูเนสโกให้เป็นอุทยานธรณีโลกแล้วค่ะล่าสุดทางด้านของผู้ว่าการจังหวัดบังกาเบลิตุง เปิดเผยในช่วงต้นสัปดาห์ว่า หมู่เกาะบังกาเบลิตุงได้รับคะแนนสูงถึง แปดร้อยห้าสิบ คะแนน จากการประเมินรอบสุดท้ายของคณะกรรมการอุทยานธรณีโลกขององค์การยูเนสโก เมื่อวันที่ แปด ธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งเป็นคะแนนสูงสุดเท่าที่อินโดนีเซียเคยได้รับมา ทำให้พวกเขามั่นใจนะคะว่าจะได้รับการลงมติรับรองจากคณะกรรมการในที่ประชุมเดือนเมษายนนี้บังกาเบลิตุงเป็นหนึ่งในอุทยานธรณี แปด แห่งจาก เจ็ด ประเทศที่เข้ารอบสุดท้ายค่ะ ซึ่งถ้าหากว่าทั้ง แปด แห่งได้รับการรับรอง ก็จะทำให้จำนวนอุทยานธรณีโลกเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่งใน สี่สิบสี่ ประเทศ ที่ไทยของเราก็มีเช่นกันนะคะ คืออุทยานธรณีสตูล ที่ได้รับการประกาศเป็นอุทยานธรณีโลกแห่งแรกของประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทางด้านรัฐมนตรีการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจเชิงสร้างสรรค์อินโดนีเซียหวังว่า ถ้าหากหมู่เกาะบังกาเบลิตุงได้เป็นอุทยานธรณีโลกจริง ก็จะทำให้กลายเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวอินโดนีเซียและชาวต่างชาติจะต้องอยากเดินทางมาเพื่อชมทัศนียภาพให้ได้ค่ะ นอกจากนี้อุทยานธรณีเบลิตุงและการท่องเที่ยวจังหวัดบังกาเบลิตุงก็เตรียมส่งเสริมการท่องเที่ยวในหมู่เกาะแห่งนี้ โดยในปีนี้นะคะเขาจะจัดกีฬากันถึง สาม ชนิด ก็คือการตกปลา การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด และการวิ่งอัลตรามาราธอน ซึ่งก็คาดว่าจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากเลยค่ะ และยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวอีกถึง หกสิบห้า งานตลอดทั้งปี ก็คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปเยือนราว สองแสนห้าหมื่น คนด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะทีนี้พาไปดูกลิ่นอายของตรุษจีนกันบ้างในประเทศเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งประเทศที่เขาเฉลิมฉลองกันเยอะเลยทีเดียวที่
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเขาจะใช้ชื่อเรียกว่าเทศกาลตรุษญวนนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยคุณผู้ชมมีอีกหนึ่งสีสันเกิดขึ้นค่ะเมื่อเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำเวียดนามร้องเพลงแรปอวยพรตรุษญวนให้กับชาวเวียดนามเพื่อเป็นการอำลาตำแหน่งค่ะ
Time for introductions are at hand. Hi, my name is Dan. I'm from Nebraska. I'm not a big city boy. Then three years ago, I moved to Hanoi. Check the calendar, Tet is coming soon. Can Thơ and Da Nang are in the mood.
คลิปนี้ ถูกโพสต์ใน Facebook ของสถานทูตสหรัฐ ประจำกรุงฮานอย
Suan Suan Oi, Suan Da Ve.
เพียงไม่กี่วันก่อน ถึงวันตรุษญวนค่ะ
Clean the house now, friends are on the way.
โดยในมิ วสิกวิดีโอถ่ายทอด เรื่องราวว่าท่านทูตแดเนี ยล คริเทนบริ
Grab the wine, mine, hoa down.
ง อยากเข้าประกวดแรปเปอร์ทาง ทีวีที่ชื่อ
Get ready to party from Ha Giang to Ca Mau.
ว่าแรปเวียดซีซั่น สองและหลังได้รับการติดต่อเขา
Tet in Vietnam is the tops.
และแรปเปอร์ของเวียดนามที่ มีชื่อ ว่าวอ
I love our hot spots and hot pots.
วีซึ่งเป็นโค้ชในรายการแรปเวียด ที่ได้รับความ
I drink cafe sữa,
นิยมอย่างมากในปีที่แล้วก็ร่วมกันแต่งเนื้อร้องและ
not cappuccinos. Bring Lisi with me everywhere that we go.
ทำนองด้วยกัน ขณะเดินไปตามสถานที่ สำคัญทางวัฒนธรรม
Cash for the kids,
ของกรุงฮานอยและ
blessings for the family,
นครโฮจิมินห์
love for my parents, and everyone around
ค่ะ เนื้อหาในเพลงมีทั้งภาษาอังกฤษ
me. Moi Bin An, from mine to yours,
รวมไปถึงภาษาเวียดนามด้วยพูดถึงเทศกาลตรุษ
from my shores to your shores, our friendship endures.
ญวนและความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐและเวียดนาม
U S and Vietnam, from now to forever, we're trusted partners, prospering together.
และ ตอนสุดท้ายของมิวสิก วิดีโอเขาส่งคลิปให้บินดาโพเอต ซึ่งเป็นแรป เปอร์ชื่อดังของเวียดนาม
Chúc mừng năm mới from your boy in Hanoi.
และได้ รับคำชมด้วยค่ะว่าน่า
Chúc mừng năm mới,
อัศจรรย์ทำได้เยี่ยม มาก
spread the joy.
ชาวเน็ตใน เวียดนามก็พากัน
Chúc mừng năm mới khắp mọi nơi.
แสดงความคิดเห็นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ โดยบางคนบอกว่าคริสเทนริงอาจยังแรปได้ไม่ดีนักแต่ให้อภัยได้และดูออกว่าเขาร้องด้วยความจริงใจและเพลงก็น่ารักมากๆค่ะถือว่าเป็นการอำลาตำแหน่งที่เรียกได้ว่าทำให้คนเวียดนามประทับใจเลยทีเดียวนะคะ
Tết, Tết, Tết đến rồi.
ค่ะ
ค่ะ
จากเรื่องราวของเวียดนามมาดูที่มาเลเซียรวมไปถึงหลายประเทศด้วย จากการฉลองตรุษจีนแบบ New Normal จากโควิด สิบเก้า นะคะหลายประเทศก็ต้องลดไซส์การเฉลิมฉลอง รวมไปถึงที่มาเลเซียตอนนี้มีการแพร่ระบาดด้วยนะคุณผู้ชม ก็ทำให้จะต้องงดการเชิดสิงโต คณะสิงโตเนี่ยสูญเสียรายได้มหาศาลเลยค่ะ ลิมเว่ยคังเป็นรองประธานสมาคมกุนเซงเกง Lion and Dragon Dance Association ก็เป็นคณะเชิดสิงโตแล้วก็มังกรที่มีชื่อเสียงระดับโลกคณะหนึ่งเลยค่ะ เขาออกมาเปิดใจบอกว่าปีนี้เนี่ยคณะได้รับผลกระทบอย่างหนักเลย เพราะว่าการเชิดสิงโตเป็นรายได้หลักในช่วงเทศกาลตรุษจีน ซึ่งเงินจำนวนนี้จะเป็นค่าใช้จ่ายที่ใช้ตลอดทั้งปี แต่ว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยังเลวร้ายอยู่ รัฐบาลมาเลเซียก็เลยออกมาตรการห้ามการจัดงานเชิดสิงโต ซึ่งทางคณะก็ยินดีปฏิบัติตาม แล้วก็หวังว่าสถานการณ์ในปีหน้าจะดีขึ้นด้วยนอกจากนี้หัวหน้าคณะและผู้ฝึกสอนอย่างถังป่วยเส่งบอกว่าหากการระบาดยังยืดเยื้อต่อไปอีก หนึ่งจนถึงสอง ปี ก็หวังว่ารัฐบาลหรือว่าภาคธุรกิจจะให้การสนับสนุนวัฒนธรรมจีน แล้วก็คณะเชิดสิงโตอย่างพวกเขาด้วย
这个疫情假如是延迟到一年两年了，
ชาวจีนเป็นชนกลุ่มน้อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในมาเลเซียค่ะ
我也是希望
คิดเป็นสัดส่วนมากกว่า
政府。
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากร สามสิบสอง ล้านคนทั่วประเทศ และเทศกาลตรุษจีนก็เป็นหนึ่งในเทศกาลใหญ่ที่สุดในมาเลเซียด้วย รัฐบาลได้ออกมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เข้มงวดขึ้นช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนนี้เอง ซึ่งก็มักจะมีกิจกรรมการรวมตัวกลุ่มใหญ่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ก็เลยต้องมีมาตรการแบบนี้นะคะ และตอนนี้ก็ยังมีผู้ติดเชื้อเกินวันละ สามพัน คน โดยสามารถอนุญาตให้สมาชิกของครอบครัวที่อาศัยห่างกันในระยะ สิบ กิโลเมตร มารวมตัวรับประทานอาหารค่ำด้วยกันได้ ซึ่งผ่อนปรนจากเดิมที่จำกัดให้เฉพาะครอบครัวในบ้านเดียวกัน รับประทานอาหารค่ำด้วยกันได้ค่ะ